สวัสดีครับพี่ๆทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่ หกไร่สองงานห้าสิบสองตารางวานะครับ ขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แปลงที่ขายก็คือแปลงนี้ครับผมอยู่ฝั่งขวานะครับ ราคานี้ก็ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้นะครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้มาดูก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงปั๊มโอนนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตนะครับผมประมาณ เก้าสิบ กิโลนะครับ ห่างจากศูนย์ราชการกรมที่ดินนะครับผมประมาณ สอง กิโลนะครับ ห่างจาก สถานี รถไฟนค่ายจากกระพงตลาดสดตลาดเช้าตัวเมืองประมาณ หก กิโลนะครับ ห่างจาก โรบินสันโลตัส โรงพยาบาลเจ้าพระยาเวศประมาณ สิบ กิโลนะครับ ขออนุญาตเบื้องขวานะครับผม ให้ดูปากทางเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นถนนลาดยางในซอยชุมชนหมู่บ้าน เดินทางมาไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านมาตลอดทางนะครับผม ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ ด้านหน้าของของที่ครับผมติดถนนลาดยางหน้ากว้างประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ด้านหลังของที่ติดถนนดินเลียบคันคลองความกว้าง ห้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายครับผมคือฝั่งซ้ายครับผมอยู่ตรงเสาปูนฝั่งซ้ายความยาวประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับผม ตัวนี้คือฝั่งขวาครับสู่เสาปูนครับผมความยาวประมาณ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยบรรยากาศดีเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรนะครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ ด้านหน้าของที่ครับผมก็จะมีต้นคูณสองต้นครับผมต้นที่หนึ่งแล้วก็ต้นที่สองคือต้นคูณอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่คือถมแล้วนี่คือถมแล้วนี่คือด้านหน้าครับถมแล้วประมาณสองร้อยตารางวาถมแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่ทุ่งนา แล้วก็ด้านหลังจะติดคลองนะครับผมตามผมมานะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้าครับนี่คือบริเวณด้านหน้าคือถมแล้วนะครับผม พร้อมผมมาเลยถมแล้วประมาณสองร้อยตารางวานะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นที่ท้องนา แล้วก็ด้านหลังก็จะติดคลองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมซื้อเก็บไว้เก็งกำไรขายก็มีอนาคตนะครับ หรือปลูกบ้านพักอากาศทำสวนทำเกษตรนะครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากนี่สมเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งฝั่งขวาก็จะอาจจะเป็นหมู่บ้านครับผมพอดีมีฝั่งขวานะครับผมขั้นอีกหนึ่งแปลง แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านครับผมกำลังขึ้นโครงการสร้างอยู่ครับผมฝั่งขวานะครับ นี่คือส่วนที่เหลือครับผมครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นที่นานะฮะ ที่เหลือนะครับเป็นที่นา แล้วก็ด้านหลังนี่เห็นป่ากล้วย นั่นคือจะเป็นถนนดินเลียบคันคลองข้างหลังก็จะเป็นคลองนะครับ ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางนะครับผมถมแล้วส่งตารางวา เพื่อที่จะปลูกบ้าน ส่วนถัดมาก็จะเป็นที่นา ส่วนด้านหลังก็จะเป็นถนนดินลูกรังเลียบคันคลอง คลองนี่คือก็มีน้ำตลอดทั้งปีไม่แห้งนะครับคลองนะครับ อ่านี่คือที่นานะครับ ผมนั่นที่เราเห็นคือหมู่บ้านครับนั่นคือหมู่บ้าน อ่าขั้นอีกไปหนึ่ง ถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านครับผมเป็นหมู่บ้านนะครับโอ้ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมเดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่ ด้านหน้าถมแล้วมันส่งรถทางวาเพื่อปลูกบ้านด้านหลังก็จะเป็นที่นาแปลงนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ เดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ในซอยชุมชนหมู่บ้านนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ